กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มาดามเมียฝรั่งอีสาน กับสามีเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้มาพ้อกับยายดาว สถานที่แปลกหูแปลกตานิดๆเนาะค่ะเนาะอันนี้ อยู่ข้างโรงแรมค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวบ่อยากเว้าอยู่ในห้องเนาะค่ะเนาะ อยู่ในห้องแล้วยายดาวก็เบื่อค่ะ ยายดาวเบื่อหลายหลายพ่อใหญ่เลาอยู่ในห้องอยู่ ยายดาวบ่อยากมีปัญหากับพ่อใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋า อากาศพัทยามื้อนี้ก็ดีดีพี่น้อง อากาศพัทยา28 29 องศาพี่น้องจ๋า ยายดาวอยากพาพี่น้องออกมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะเนาะ อยู่แต่ในห้องหลายก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะออกมาสูดอากาศนะคะอยู่แต่ในห้องแอร์แล้วยายดาวก็เมื่อยพี่น้อง บาดที่นี่ มาคือมีแนวตื่นเต้นให้ยายดาวเห็นคักแท้เนาะพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งต้นผักเกษตรค่ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่ค่ะเห็นบ่พี่น้อง ต้นผักเกษตรแว่งแวะแว่งแวะอยู่พุ่นน่ะ ปุ้ย ยายดาวได้ผักเกษตรไปกินละค่ะพี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้องจ๋าพี่น้องสำบายดีบ่ค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้ออากาศเมืองไทยก็ร้อนร้อนพี่น้อง เฮาทักทายกันไปนำแล้วก็ เฮาก็ย่างในสวนไปเนาะค่ะเนาะ สำรวจค่ะพี่น้องสำรวจพี่น้องจ๋า คลิปต่อจากนี้ไปเฮาลองมาทายกันเด้อค่ะพี่น้องว่า อยู่ในดงเนี่ยยายดาวพ้อผักจักชนิดนะคะ ยายดาวพ้อแล้ว ผักเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ ผักเกษตร แล้วกะ ผักเกษตรน้ำพี่น้อง ดงบักใหญ่หนึ่งค่ะ แล้วก็มีดอกอัญชันค่ะพี่น้องจ๋า มีดอกอัญชันแล้วก็ ต้นสโหนหรือว่าต้นแคก็บ่ฮู้เนาะสงสัยตรงนี้สิเป็น ร้านอาหารเก่าเขาเจ้ารื้อออกเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ยายดาวก็บ่รู้ว่ามันเป็นอิหยังอาจจะเป็นสวนส่วนบุคคลก็ว่าได้พี่น้อง มีต้นกล้วย แล้วก็มีผักบุ้งขึ้นพี่น้องผักบุ้งเป็นเคีย ปลอดสารพิษบัดนี้ ยายดาวได้ผักไปกินแล้วพี่น้องโอ้ยอยู่จนสิครึ่งเดือน จังลงมาพ้อผักเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ก่อนสิฟังยายดาว เว้าเรื่องพ่อใหญ่ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ยายดาวสิ ขอคั่นรายการโดยการพาพี่น้องเบิ่งผักเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาเบิ่งผักเกษตรค่ะพี่น้องจ๋า ดงผักเกษตรงามงามค่ะพี่น้อง โอ้ยมันเสียงดังโพดค่ะพี่น้อง ป้าเข้าไปคุยกันบนห้องดีกว่าจ้า รถแท็กเตอร์เพิ่นมาแล้วค่ะพี่น้องจ้า เสียงรถแท็กเตอร์มาแล้วค่ะไปค่ะ ไปคุยกันอยู่ห้องเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าไปค่ะ กราบสวัสดีงามๆพี่น้องอีกรอบเด้อค่ะเด้อพี่น้อง โอ้ย เมื่อกี้พาพี่น้องเข้ามาแทบสิบ่ทันเนาะค่ะเนาะ จักเสียงรถจกดินจกหญ้าจักเสียงอิหยังเข้ามาแหน่ อัน ตอนยายดาวบ่ไปทำคลิปนะ ยายดาวอยู่ผู้เดียวนะฮอดแต่บ่มีเสียงอิหยังพี่น้อง ยายดาวย่างเบิ่งป่าผักย่างเบิ่งอิหยังอยู่ผู้เดียว ยายดาวลืมเอาผักมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะยายดาวเก็บขึ้นมานิดนึงพี่น้องจ๋า เก็บขึ้นมานิดนึงแต่ว่ายายดาวสิมาถามพี่น้องว่ามันกินได้บ่เนาะค่ะเนาะถ้าว่ากินได้ยายดาวจังสิกินค่ะเพราะว่า มันอยู่ข้างโรงแรมแต่ว่ามันเป็นป่ากล้วยพี่น้อง ข้างๆมันจะเป็นห้องน้ำนะคะเป็นห้องน้ำยายดาวคิดว่าเบิ่งท่าแล้วคือสิเป็นสวนเก่านะคะเป็นสวนผักเก่าอีหยังซี้นะที่ว่างเพิ่นเอา ต้นกล้วยต้นหยังมาปลูกแล้วก็สงสัยเคยเป็นร้านอาหารมาก่อนพี่น้องจ๋าเพราะว่าแถวนี้ไปข้างๆโรงแรมเนี่ย มีฮอดผักอีเลิศ ยายดาวคิดว่าสมัยก่อนที่แบบว่า เศรษฐกิจรุ่งโรจน์นะสงสัยเพิ่นเปิดเป็นพวก ซุ้มแจ่วฮ้อนซุ้มหยังซี้นะคะ ผักอีเลิศยายดาวมาตอน3 ปีที่แล้ว ผักอีเลิศเกิดฟูอามอยู่ค่ะข้างๆโรงแรมนี่ เต็มเลยพี่น้อง บาดที่นี่ยายดาวมาปีนี้ ผักอีเลิศน่ะเกิดมาล้อมมาแลมอยู่ข้างๆหัวนิดๆแต่ยายดาวบ่ไปเก็บมากินดอกค่ะบัดนี้เบิ่งไปอีกทั้งนั้นอีกบาดนี่หม้องป่ากล้วย ป๊าดอีพ่ออีแม่ เห็นแต่อยู่บ้านพี่เขยอยู่สกลนครเพิ่นปลูกไว้ เพิ่นเอามาใส่กระถาง เก็บกินเท่าใดก็แฮ่งแตกค่ะผักอีเลิศผักอันเกษตรตัวนี้ แฮ่งเก็บแฮ่งแตกยายดาวได้กินเรื่อยอยู่ค่ะ เพิ่นเอามาใส่กระถางเนาะโอ้ยเก็บกินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องยายดาวไปเห็นแล้วยายดาวก็เลยคิดฮอดนะคะคิดฮอดบ้านเจ้าของ ว่าอยู่หน้าบ้านเคยปลูกแบบนี้ไว้กินอยู่นะคะกินประสานไปจั่งใดก็เก็บมากินเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ผักบุ้งยายดาวสะอ่อนแห้งค่ะพี่น้องจ้า ยายดาวขึ้นมายายดาวมาพ้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกว่า เธอสิมากินซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้ว่าซั่น ฉันบ่รับประกันความป่วยของเธอเด้อพ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่ลงไปว่ายน้ำแล้วค่ะ ลงไปบึดหนึ่งขึ้นมาอีก แล้วบอกว่าสิออกไปข้างนอกพี่น้องไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ปกติสิไปย่างกันทุ่มหนึ่งเนาะ บัดนี้เพิ่นเปลี่ยนแปลงอิหยังก็บ่รู้ออกไปย่างแล้วค่ะ 4 โมงแลงตอนนี้พี่น้องจ้าไปแล้ว ก็ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ มันมีมื้อนั้นพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นยายดาวขอฝากบอกไปก่อนเด้อค่ะว่า กะมี FC หลายท่านอยู่ดอกว่า อัน 2-3 คนนี่ล่ะ เพิ่นก็มาว่า น่าเบื่อเนาะว่าซั่นว่า น่าเบื่อจังว่าซั่น ไม่มีอะไรทำแล้วเหรอ เอาแต่เรื่องสามีมาพูดนินทาสามีให้ชาวบ้านฟัง เลิกพูดเรื่องส่วนตัวได้แล้วว่าซั่น เอาเรื่องส่วนตัวมาแฉให้สังคมรับรู้ น่าเบื่อนะว่าซั่น สงสารฝรั่งว่าซั่นว่า อ้าว อันนี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่งยายดาวเด้อค่ะเด้อ อันนี้ยายดาว มันเป็นประสบการณ์ของยายดาวนะคะ ที่ยายดาวเอามาเว้านี่ค่ะว่า มันเป็นชีวิตของยายดาวที่ได้พบเจอมาค่ะ แล้วก็ยายดาวบ่ได้ไปเอาเรื่องผู้ใดมาเว้าเนาะค่ะเนาะ ลำพังที่ว่ายายดาวสิไปเอาเรื่องผู้อื่นมาเว้านะ ช่องยายดาวโตแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ป่านนี้ช่องยายดาวทะลุทะลวงโตแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยังสมัยอยู่สวีเดนนะคะพี่น้อง ตั้งแต่ปี 2006 ยายดาวไปอยู่สวีเดนปีแรก 2006 แล้วก็ยายดาวบ่อึดรุ่นน้อง ที่ไปคุยกับยายดาว ปรึกษายายดาว สารพัดอย่าง ปรึกษายายดาวปัญหาครอบครัว ปรึกษายายดาวปัญหาเรื่องสามีฝรั่ง ปรึกษายายดาวเรื่องลูก เรื่องสิเอาลูกมาอยู่สวีเดนนำ เฮ็ดจั่งใดน้อพี่ดาวซอยหนูแหน่ จั่งซั้นจั่งซี้มีหมด แล้วปรึกษาเรื่องสิเปิดร้านนวดเปิดหยัง ยายดาวได้รับการปรึกษาโดยเฉพาะปี 2006 เนาะค่ะเนาะ ยายดาวไปอยู่ใหม่ๆ ยายดาวก็ไปอยู่ใหม่คือกันเด้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเป็นหยังจั่งมาปรึกษายายดาว ยายดาวตอนนั้นยายดาวเปิดร้านนวดอยู่ เพิ่นก็ดันทุลังหลายคนดันทุลังบุกเข้าร้านนวดยายดาวไปปรึกษายายดาวเรื่องปัญหาชีวิตเรื่องลูกเรื่องผัวสารพัด อยากเอาลูกมาอยู่สวีเดนนำ จนยายดาวซอยสำเร็จไปตั้งหลายคน แล้วก็ปัญหาชีวิตของเขากับผัวฝรั่งก็มีเจออยู่ประมาณ 20% ที่เจอหน่อย แล้วก็ปัญหาเรื่องเฮ็ดวีซอกวีซ่าให้ลูกมาอยู่สวีเดนยายดาวก็เจอมาหมดแล้วค่ะ ถ้ายายดาวสิเอาเรื่องเหล่านั้นของคนอื่นมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะบ่มีจบค่ะบ่มีจบเลยยายดาวบ่ต้องคิดมากมายว่ามื้อนี้สิเว้าอีหยังมื้อนี้สิเว้าอีหยังยายดาวเอาเรื่องคนที่มาปรึกษายายดาวน่ะบ่อึดบ่อยากยายดาวซอยคนจนสำเร็จหมดแล้วค่ะพี่น้องจ้าสำเร็จมาหลายครอบครัวแล้วได้เอาลูกเอาเต้าไปอยู่สวีเดนนำตอนนี้ก็หลายครอบครัวแล้วจนลูกเต้าได้มีครอบครัวจนลูกเต้าได้ทำการทำงานกะหลายคนแล้วค่ะพี่น้องจ้าแต่ยายดาวบ่เอามาเว้ามันบ่แม่นเรื่องยายดาวมันเหมือนไปล้ำเลิกบุญคุณยายดาวซอยผู้ใดไปยายดาวบ่เคยสิล้ำเลิกบุญคุณบ่เคยสิไปเอิ้นเอาการตอบแทนบุญคุณเข้ามานะคะนั่นล่ะค่ะเป็นหยังปัจจุบันนี้ยายดาวถึงเอาแต่ชีวิตของยายดาวมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะมันบ่แม่นนโยบายของช่องยายดาวที่สิเอาเรื่องผู้อื่นมาเว้าเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้มื้อนั้นยายดาวย่างไปกับพ่อใหญ่เมิดมื้อออกจากห้องเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ว่าได้ออกจากห้องพี่น้องไปตั้งแต่6 โมงแลงทุ่มหนึ่งออกจากห้องไปพายายดาวย่างออกจากโรงแรมไปพี่น้องไปซอยบัวขาวอ้อมไปเมิดอ้อมซอยบัวขาวลงทะเลเนาะค่ะเนาะคงสินึกออกเนาะค่ะเนาะย่างเด้อค่ะพี่น้องอ้อมไปทะเลจอมอ้อมไปถนนริมชายหาดอ้อมไปเรื่อยๆจน Walking Street อ้อมไปเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆจนเข้าวัดชัยมงคลเนาะค่ะเนาะเข้าวัดชัยบ่พอย่างไปอีกพี่น้องย่างไปเรื่อยๆจนฮอดปากทางตลาดบัวขาวย่างโอ้ยไปวัดชัยมงคลแล้วย่างไปบ่แม่นย่างออกไปจากโรงแรมไปเรื่อยๆซอยบัวขาวพ่อใหญ่พาข่อยลัดไปถนนสาย3พี่น้องถนนสาย3ไปเรื่อยๆอ้อมไปเรื่อยๆอ้อมไปเมิดพี่น้องพาข่อยเลาะพาข่อยเลาะไปเมิดหม้องข่อยบ่เคยไปข่อยก็เห็นพ่อใหญ่เลาะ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 ไปเลาะข่อยก็อดเอาเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็อดเอาเพราะว่าข่อยนำซ่อมเบิ่งผัวข่อยพายายดาวเลาะมาซอยบัวขาวย่างลงไปอีกอ้อมไปลงไปถนนริมชายหาดอีกอ้อมไปวัดชัยมงคล อ้อมมาซอยบัวขาวย่างเข้าโรงแรมพี่น้อง ถึงโรงแรม3 ทุ่ม ย่างมื้อนั้น2 ชั่วโมงยายดาวบ่รู้ว่าจักกิโล เสื้อพ่อใหญ่ก็เปียกขึ้นลิฟต์เบิ่งกันเนาะค่ะพ่อใหญ่ก็เปียกหน้ายายดาวแดงหมดอัน พวกน้องๆเพิ่นอยู่ reception เพิ่นก็ถามโอ้เป็นจั่งใดคะสบายดีบ่ How are you today เพิ่นก็ทักเนาะเพิ่นก็ทักยายดาว ขึ้นมาห้องพี่น้อง จากร้อนๆจากร้อนๆเข้ามาห้องแอร์เย็นเจี๊ยบยายดาวถอดเสื้อออก เสื้อยายดาวน่ะสิปั้นโจกได้พี่น้องยายดาวบ่ปาก ยายดาวว่ายายดาวสิบ่ไปไส ถูกใจพ่อใหญ่แล้วบาดนี้ พากัน เข้ามา อาบน้ำนอนเนาะค่ะเนาะอาบน้ำนอน ยายดาวก็มีกับข้าวเก่าอยู่แล้ว ก็กินไปเนาะค่ะ บัดทีนี้เรื่องของเรื่องพี่น้องจ๋า เรื่องของเรื่องมันมาอีกมื้อนึงอีกเพราะว่ายายดาวหมดแฮงแล้วค่ะมื้อนี้ เรื่องของเรื่องมาอีกมื้อนึง ยายดาวย่าง ไปกับพ่อใหญ่ พาพ่อใหญ่ไปกินข้าวเนาะค่ะเนาะย่างเอา มื้อนั้นยายดาวก็เมื่อยสะสม สิ่งที่เฮาสิไปเฮ็ดน่ะสิ่งที่เฮามักเลาบ่ให้ไป ก็พาเลาไป สุดท้ายเลาก็เลยพาแวะเนาะค่ะเนาะพาแวะบาร์อ้าวแวะจักหน่อยว่าซั่นว่าแวะจักหน่อยแวะบาร์ ไปฮอดบาร์เพิ่นก็สั่งเบียร์มา2 ขวดเนาะค่ะเนาะ ยายดาวเพิ่นกะว่าสั่งมาให้ยายดาวนำโดยที่บ่ถามยายดาว ยายดาวก็บ่กินค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ายายดาวเมื่อย ยายดาวเมื่อยแรงยายดาวบอกว่ายายดาวกินข้าวแล้ว ยายดาวกินข้าวเนาะค่ะเนาะอันนี้มื้อรุ่นยายดาวกินข้าวแล้ว กินข้าวอยู่โรงแรมแล้ว พาเลาออกย่าง พาเลาไปกินข้าว กินข้าวแล้ว ย่างมาบาร์ สั่งเบียร์2 ขวด ยายดาวบ่กิน เอาดาวเธอคือบ่กินว่าซั่นบ่ฉันบ่กิน ฉันเมื่อยฉันกินบ่ลงเพราะยายดาวสั่นแงกๆๆอยู่ค่ะยายดาวเมื่อยแรง ปากยายดาวนี่กึบเลยปากบ่ออกเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายดาวปากบ่ออกพี่น้องค่ะแต่ว่าพ่อใหญ่ข่อยเลานั่งเซยอยู่เลา อุ้ยจิบเบียร์พุ่นเด้พ่อใหญ่น่ะมื้อนั้นจิบเบียร์ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> โอ้ยยายดาวเลาอีโตนเจ้าของเนาะค่ะเนาะยายดาวกึบ มันพันดน ยายดาวเลาขอเพิ่น บอกเพิ่นว่าฉันย่างไปเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนเด้อว่าซั่นข้ามไปอีก2 ซอยพี่น้อง ยายดาวไปซื้อน้ำเปล่ามากินยายดาวหิวน้ำ นี่ก่อนสิไปนั่งบาร์นำเพิ่นยายดาวก็ กินน้ำเรียบร้อย จั่งไปนั่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ซื้อนมพร้อมซื้อนมดีน่าซื้อนมอิหยังมากิน ยายดาวอยากกินนมเนาะค่ะนมเปรี้ยวนมดีน่านมอิหยังนี่ล่ะครั้งแรกที่ยายดาวได้กินยายดาวก็ซีมกินน้ำหมดขวดหนึ่ง แล้วไปนั่งกับพ่อใหญ่ ลาวก็เห็นยายดาวบ่ยิ้ม ลาวเห็นยายดาวบ่ยิ้ม ยายดาวเมื่อยเนาะค่ะ ลาวก็เบิ่งหน้า ยายดาวบ่พูดพร่ำทำเพลงค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวบ่พูดพร่ำทำเพลง ยายดาวโตนออกจากเก้าอี้พี่น้อง พ่อใหญ่ถามว่า เจ้าสิไปไสว่าซั่น แต่ว่าข้อยสิเมือบ้าน เจ้านั่งอยู่นี่ล่ะซั่นดอกว่า เมื่อยหลายพี่น้อง จนเอาผัวบ่ไหว <laughs> นั่งนำผัวต่อบ่ได้พี่น้อง 3 ทุ่มมื้อนั้น ปล่อยพ่อใหญ่ลาวนั่งอยู่บาร์เลยพี่น้องจ๋า บัดทีนี้ ยายดาวก็อยากสิลองใจนำล่ะค่ะ ว่าพ่อใหญ่ลาวสินั่งโดนบ่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็โตนจัดลงเก้าอี้ สิเมือห้องพัก ยายดาวย่างไปย่างไป ยายดาวก็เลยนั่งจอบ กินน้ำถ่าอิหยังถ่า ยายดาวออกมาบ่ถึง 5 นาทีพี่น้อง พ่อใหญ่โผล่มา ก็เลยพากันกลับห้องค่ะพี่น้องจ้า หนังเรื่องนี้ก็เลยจบค่ะพี่น้องจ้า พระเอกกับนางเอกก็เลยกลับห้อง ย่างไปนำกัน บาดนี้ ยายดาวมีแนวสิเว้าสู่พี่น้องฟังอีกอันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ยายดาวกำลังสิลองใจพ่อใหญ่ ว่าพ่อใหญ่ลาวสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เพราะว่าหยัง ช่วงที่ยายดาวย้ายของอยู่สวีเดนเนาะค่ะ ยายดาวก็ไปเก็บของเก็บหยัง พ่อใหญ่ลิ้นชักลิ้นหยัง ยายดาวก็อยากดึงออกมาแบบว่า เฮ็ดให้มันโล่ง มัน empty เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้มัน empty บ่ให้มันหยังเหลือ เปิดไปเปิดมาก็ไปพ้อพวกยาพวกโทรศัพท์อิหยังเพิ่น ไปในๆ พี่น้อง แหย่ไปในๆ พ้อรูปใบหนึ่ง พ้อรูปใบหนึ่งพี่น้อง รูปเก่าลาว บ่แม่นรูปใหม่ค่ะ รูปเก่าแต่สมัยเราไปเที่ยวเกาะช้าง พี่น้องจำได้บ่ ที่ว่าลาวมีผู้หญิงคนหนึ่งก่อนยายดาวน่ะ ไปเที่ยวเกาะช้าง ลาวอยู่นำเขาแค่ 7 มื้อ ลาวก็บ่อยู่นำกันอีก <laughs> ยายดาวไปพ้อรูปไหมคะพี่น้อง วางเป็นระเบียบดีดีพี่น้อง วางไว้ ลาวกับผู้สาวลาว แล้วก็ลูกชายลาวกับผู้สาว ลูกชายลาว ลาวถ่ายคู่กันสี่คนในรูปนั้นพี่น้อง ยายดาวก็เลยคิดว่า เอ๊ะ พ่อใหญ่ลาวมีการ หรือพ่อใหญ่ลาวสิมีการติดต่อผู้สาวเก่าลาวไว้นะ เพราะว่า ยายดาวก็ยอมรับนะคะ ว่ายายดาวก็ปากไวเนาะค่ะเนาะ เวลาอยู่กับพ่อใหญ่ ยายดาวก็สิจ่มพร่ำเพรื่อร่ำไรนะคะ อีกในด้านหนึ่งยายดาวก็ดูแลพ่อใหญ่นะคะ จนแบบว่า ดูแลสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงเนาะไปพี่น้อง คืออยู่สวีเดนน่ะ เวลายายดาวเลิกงานไปแล้วนี่ กลับบ้าน ยายดาวเฮ็ดกับข้าวน่ะ 6 โมงแลง ยายดาวยังบ่ได้กินข้าวตั้งแต่ตี 4 ครึ่ง 6 โมงแลงยายดาวก็บ่ได้กิน เพราะว่ามาถึงบ้านยายดาวก็สิเฮ็ดกับข้าว 6 โมงแลงพ่อใหญ่ได้กินข้าวก่อนยายดาวพี่น้อง ยายดาวทุ่มหนึ่งยายดาวจั่งได้กินข้าวส่วนมากยายดาวก่อนสิกินข้าวน่ะ กับข้าวผัวก็ต้องเรียบร้อยหมดแล้ว ตัวเองจั่งสิกินข้าวแซ่บนะคะ ถ้ากับข้าวพ่อใหญ่บ่มียายดาวก็สิบ่กินข้าวนะ ยายดาวสิเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่กินซะก่อนเจ้าของจั่งสิกินนะคะพี่น้องจ้า นอกจากว่าบางมื้อพ่อใหญ่เลามีขนมปังมีอาหารเลาแล้วยายดาวถึงบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นยายดาวจั่งสิได้กินข้าวประมาณเลิกงานก็ บ่าย 2 ครึ่งเลิกงานแล้วยายดาวก็จั่งสิได้กินข้าวประมาณ บ่าย 4 โมงแลงนะคะ เป็นปกติถ้าพ่อใหญ่เลามีกับข้าวแล้ว อาหารบ้านเลาแล้ว ยายดาวก็สิได้กินข้าวประมาณ4 โมงแลงถ้ามื้อใดกับข้าวพ่อใหญ่บ่มียายดาวก็สิกินข้าว6 โมงแลงทุ่มหนึ่งพร้อมพ่อใหญ่นะคะแต่ว่ากินคนละคาบนะคะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวเลยคิดว่า ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้ายายดาวถิ่มพ่อใหญ่แบบนี้ หรือห่างกันแบบนี้ดูๆ โอกาสที่สิเลิกกันมันก็มีหลายเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นก็ว่า สนใจเลาแหน่ว่าซั่นมิน่าล่ะผัวถึงเบื่อว่าซั่นว่า ถ่ายแต่คลิปถ่ายแต่คลิปแล้วเว้าดูว่าซั่นว่าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ ยายดาวก็ขอจบแบบ บ่มีปี่มีขลุ่ยเนาะค่ะเนาะพี่น้องคลิปมันยาวแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายดาวก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆค่ะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษา พี่ๆอ้ายๆของผู้ข้าจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเด้อขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขออวยพร ให้พี่น้องปองปายสุผู้สุคนน้องนุ่ง จงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวยายดาวสิเอาผักมาให้เบิ่งค่ะ ยายดาวได้มาหน่อยนึงพี่น้องยายดาวย่านรถแทรกเตอร์พี่น้องมึงยายดาวเก็บมาพี่น้องจ้ายอดงามงามพี่น้อง หอมผักเกษตรพี่น้องจ้าเจ้าเบิ่ง ยอดงามอีหลีเด้พุ่นน่ะเบิ่งแน่ ให้พวกเจ้าเบิ่งอู้ยยอดผักเกษตรพี่น้อง ยอดผักเกษตร ผักบุ้งก็งามพี่น้อง รถแทรกเตอร์ดังโจดโจดอยู่ยายดาวเลยย่านยายดาวเลยแล่นมาพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องผักเกษตรพี่น้อง เอ้ยยอดใหญ่ๆอวบๆเห็นบ่ เป็นตาแซ่บ เห็นบ่พี่น้อง นี่ล่ะยายดาวกินอยู่บ้านยายดาวพี่น้อง ยายดาวกินอยู่สกลนคร อันเดียวกัน ยายดาวสิเอาไปปลูกอยู่ ยายดาวมาถามพี่ถามน้องค่ะว่ากินได้บ่ค่ะพี่น้องอยู่ในป่ากล้วยไหมพี่น้อง แต่ว่าเขาก็เห็นฮอยคนเขาไปนั่งอยู่ เสียยายดาวกินบ่ค่ะพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บฮ้ายพี่น้อง ปลอดสารพิษได้ข่อยว่านะเพราะว่าผักนำตลาดข่อยบ่กล้ากินพี่น้อง นี่แหมนี่ล่ะก็ข่อยสิอยากกลับบ้านได้เร็วผักสกลนครข่อยน่ะในบ้านเอื้อยข่อยผักเต็มอยู่ข่อยอยากไปเก็บผักกินพี่น้องจ้า โอ้ยอยากกลับสกลแล้วค่ะพี่น้องซอยบอกยายดาวหน่อยค่ะว่าสมควรที่สิกินบ่ค่ะพี่น้องจ้า